สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้จะเป็นอาหารจานเดียวนะคะ พี่น้อง จานเส้นค่ะ สิพามาทำผัดซีอิ๊วค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูนะคะ ส่วนผสมก็คือเส้นใหญ่นี่เยาเอามานึ่งก่อนนะคะ พี่น้อง เพราะว่าซื้อมาไว้ค้างคืนนะคะ แช่ตู้เย็นไว้มันจะแข็งค่ะ พี่น้อง มันจะแข็งแบบเป็นไตอย่างนี้ค่ะ ก็เลยจะมานึ่งให้มันอ่อนนะคะ ส่วนหมูนี่ค่ะ พี่น้อง หมักกับน้ำมันหอย ไข่ไก่หนึ่งฟอง แป้งมันค่ะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ พี่น้อง เพื่อให้นุ่มค่ะ แล้วก็ไข่สามฟอง คะน้าลวกนะคะ พี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นกินคะน้าแบบว่าจะนุ่มแน่ เยาก็เลยลวกใส่กับเกลือกับน้ำมันนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ มาค่ะ ทีนี้มาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ เปิดไฟให้กระทะร้อนจนควันขึ้นเลยค่ะ พี่น้อง เพื่อที่จะบ่ให้เส้นมันติดกระทะ สอง จะได้ไม่กลิ่นกระทะไหม้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย ควันจะสีเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำมันลงไป สำหรับผู้ใดนะคะพี่น้องบ่มักมันหลายก็บ่ต้องใส่หลายคือเยาเด้อจ้ะ แต่อยู่นี่เขาเจ้ากินแบบมันๆ เลยค่ะ พี่น้อง ก็เลยต้องใส่เยอะหน่อย หลังจากนั้นค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ได้ยินเสียงตอกนั่นตอกนี้เลยค่ะ พี่น้อง ช่างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้มันเป็นสูตรของเยาด้วยค่ะ การผัดอาจจะบ่คือกันนะคะ เยาก็จะใส่ไข่ลงไป 1 ถึง 2 ฟองหรือ 3 ฟองก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ยีไข่ให้พอแหลกค่ะ แล้วค่อยตักขึ้นไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็ตักไข่ขึ้นไว้ เพื่อบ่ให้มันไหม้เวลา มันแหลกเวลาที่เราเอาไปผัดนะคะ พี่น้อง ที่เราจะผัดผักแล้วค่ะ หลังจากนั้นใส่เนื้อหมูลงไป เอาละค่ะ หมูนี่ก็เป็นหมูสไลด์ค่ะ พี่น้อง หมูสันคอสไลด์ แล้วก็ผัดให้สุก อ้าวพี่น้อง เอาไหม เอาไหม ลืมกดกล้องค่ะ เมื่อกี้นะคะ พี่น้อง เยาใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยดำนะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ พี่น้อง นี่ละ ใส่ได้ส่ำนี้บ่ทันได้คนค่ะ มาเบิ่งกล้องค่ะ พี่น้อง บ่ได้กดนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเยาก็จะใส่ไข่ลงไปด้วยจ้ะ เปิดไฟกลางผัดให้หอมค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ให้หอม แล้วก็ให้มีกลิ่นกระทะไหม้นะคะ พี่น้องสิว่ากักสูตรหรือเปล่า บ่เปิดให้เบิ่ง บ่ได้กักนะคะพี่น้อง ลืมอีหลีค่ะ เฒ่าแล้วมันก็หลงแล้วก็ลืมเนี่ยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราใส่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะคะ ผัดแล้วเรียบร้อยก็ใส่ผงปรุงรส น้ำตาลทราย 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนนี่เด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นช้อนโต๊ะเด้อค่ะ ช้อนชาหน่อยๆนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยแค่นั้นนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ไข่นะคะ บ่มีกักเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> งึดเจ้าของคือกันค่ะ หลงๆลืมๆนะคะ เอาละค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้หอมค่ะ หลังจากนั้นชิมรสหน่อยหนึ่งค่ะ เติมน้ำตาลอีกสักหน่อยค่ะ มันต้องหวานๆเค็มๆค่ะพี่น้อง ผัดซีอิ๊วยาวนะคะ เป็น 4 ช้อนเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไป เอาละค่ะ แค่นี้ค่ะพี่น้อง เอาอยู่ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็ตักเสิร์ฟใส่จานฮ้อนๆ แค่นี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับน้ำส้มพริกดองเอาอยู่เลยค่ะ เอาละค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ผัดนะคะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ พี่น้อง เป็นเส้นใหญ่นุ่มๆ นะคะ ใสๆ ค่ะ เส้นใหญ่นี่ค่ะ พี่น้อง เยาซื้อมาแล้วแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ พี่น้อง มันจะแข็งนะคะ เยาก็เลยเอามานึ่งก่อนนะคะ พี่น้อง นึ่งแล้วผึ่งไว้ให้หายร้อนค่ะ เอามาผัดนะคะ พี่น้อง การผัดของเยาก็จะบ่คือหมู่ค่ะ ก่อนอื่นเยาก็จะใส่กระเทียมและไข่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตักผักขึ้นไว้ค่ะ หลังจากนั้นใส่หมูลงไปค่ะ ส่วนคะน้านี่เยาเอาไปลวกก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินคะน้าแบบที่นุ่มๆ นะคะ พี่น้อง ก็เลยต้องลวกคะน้าก่อนค่ะ แล้วก็ให้มันนุ่มๆ ก่อนค่ะ ค่อยมาผัดนะคะ แล้วตามด้วยเส้นใหญ่ค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็พริกไทยแค่นั้นแหละค่ะ พี่น้อง บ่มีหยังเลยค่ะ ใส่แค่นี้พอค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำทำสีให้สวยงามค่ะ แล้วก็จะได้เส้นใหญ่ร้อนๆ ค่ะ กินกับนี่ด้วยค่ะพี่น้อง พริกดองนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดเติมบักพริกลงไป เติมน้ำปลาอีกจักหน่อย ผู้ใดมักนัวนะคะ ผู้ใดมักหวานก็ได้เติมน้ำตาลค่ะ แต่ว่าขาดบ่ได้คือน้ำส้มพริกดองค่ะ เป็นเมนูที่แบบอาหารจานเดียวที่กินแบบอิ่มแน่นเลยล่ะค่ะพี่น้อง ส่ำข้าวละจานหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นเส้นใหญ่ค่ะ นะคะ เอาละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ เขามาเว้านัวหัวม่วน เขามากินข้าวฮ่วมพา มื้อนี้ส่งเสียงแบบว่ากระซิบกระซาบแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีช่างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิตกใจเสียงเยาไหลรัวไหลลวงอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> มาค่ะ ทีนี้ถือจานมาค่ะ ถือถ้วยข้าวมาค่ะ มากินด้วยกันแซ่บๆ ค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะคะ พี่น้อง หมูค่ะ กำลังฮ้อนๆ ค่ะ พี่น้อง นี่จ้ะ อยากให้มากินนำเด้ อยากให้ได้กินนำเด้ค่ะ พี่น้อง หอมคักค่ะ